แม่เผยสภาพจิตใจไอซ์ ปรีชญา จ่อฟ้องเพจดังที่โยงกระแสไซยาไนด์ที่ทำเอาอดีตผู้จัดการดับ จากกรณีนางเอกร้อยล้านชื่อซื้อยาไนท์ที่หลอดเดียวกับแอนไซยาไนด์ที่ล่าสุดทราบกันแล้วว่าเป็นไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนิกร และเบื้องต้นจากสน.บางแขนจะมีการเรียกดาราสาวมาสอบปากคำและนอกจากนั้นก็บันทึกให้การและคำส่งต่อให้กับบจร.บริสุทธิ์และกับพาที่ลองพบพรที่พิจารณาที่เข้าข่ายแล้วก็ผิดกฎหมายนั่นเอง และหรือว่าทางด้านคุณแม่บังอรนั้นก็ของแม่ของไอซ์ ปรีชญานั้นก็เคลื่อนถึงเข้าพบบิ๊กโจ้และเป็นการวันที่ 12 พฤษภาคมนี้แทน โดยแม่บังอร พงษ์ธนิกรนั้นก็เผยสภาพจิตใจลูกสาว ตอนนี้ไอซ์ก็เครียดและเครียดบ่อยแล้วและจะฟ้องสำหรับข่าวที่ออนไลน์ที่ให้ภาพผู้จัดการคุณไอซ์ที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายๆปีก่อน โดยก็ไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นถึงในทางที่เสียหายว่าอาจจะไปใช้ฆ่าผู้จัดการหรือไม่นั้นโดยฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทและข้อนำข้อมูลอันเป็นที่เป็นเท็จ แม่บังอรนั้นก็เผยว่าไม่ทราบว่าสาเหตุตัวนี้หากมีไว้ครอบครัวอาจจะผิดกฎหมายถือว่าเป็นบทเรียนถือว่าเป็นบุคคลสถานะต้องยอมรับและยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและพร้อมยืนยันและว่าจะซื้อมาเพื่อฆ่าสัตว์เลื้อยคลานจริงๆ เนื่องจากนี้แม่บังอร พงษ์ธนิกรนั้นก็เผยว่าได้ขอเคลื่อนเข้าพบสน.สุวรรณทัศน์ภาที่สน.บางแขนในวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคมนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงหรือช่วงหลักฐานเอกสารในสั่งซื้อ ที่ปุกกระปุกไซยาไนด์ที่ในขณะที่กับสน.บางแขนและก็ได้ลงบันทึกประจำวันพร้อมให้ข้อมูลที่การสั่งซื้อดังกล่าวเพื่ออะไรเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ